สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลข 9 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยบนครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 สูตรนะครับ ใน 9 สูตรนั้น วิธีการคิดการคำนวณในแต่ละสูตร ก็จะนำเลข รางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวหน้า เลขท้าย 3 ตัวหลัง มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ ทั้งหมดมี 9 สูตรครับ เมื่อได้สูตรแนวการคิดการคำนวณครบทั้ง 9 สูตรก็จะนับตัวเลขนะครับ แต้มชนทั้ง 9 สูตรครับ ว่าตัวไหนที่ชน 9 สูตรก็จะเป็นเลขเด่น ในเลขปักหลักหน่วยบนครับ มาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ หลักการคิดการคำนวณ ในสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ หลักแสนก็คือเลข 8 ครับ หลักพันก็คือเลข 5 ครับ เท่ากับ8บวก5นะครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกพันเท่ากับ8บวก5ได้ 13 ครับ เอา 3 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ บวกจากเลขได้เลข 3 ครับ ได้เลข 3 เลขทำสูตรนะครับ ได้เลข 3 ครับ นับลดลงมา 1 แต้มคือ 2 ครับ บวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลัก 10 บนครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 ก็คือ 8 ครับ บวกหลักพันรางวัลที่ 1 คือ 5 ครับ บวก หลัก 10 บนครับ คือเลข 3 ครับ เท่ากับ8บวก5บวก3ครับ ในสูตรที่ 2 ครับ แสนบวกพันบวก 10 บนเท่ากับ8บวก5บวก3 8บวก5ได้กับ 13 13บวก3ได้กับ 16 ครับ เอา 6 ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับ บวกได้ 6 ก็นับลดลงมา 1 แต้มคือ 5 ครับ บวกจากเลข 5 เพิ่มขึ้นไป ให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ ให้นำหลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครับ หลัก 10 ล่างงวดล่าสุดคือออก 73 ครับ หลัก 10 ก็คือ 8 7 ครับ หลักหน่วยก็คือ 3 ครับ บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างนะครับ บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ออก 290 ครับ หลักหน่วยคือ 0 ครับ เท่ากับนะครับ 7 บวก 3 บวก 0 นะครับ ในสูตรที่ 3 ครับ 10 ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างครั้งที่ 1 เท่ากับ 7 บวก 3 บวก 0 7 บวก 3 เท่ากับ 10 10 บวก 0 เท่ากับ 10 ครับ เอา 0 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้ 0 ก็นับลดลงมา 1 แต้มคือ 9 ครับ บวกจากเลข 9 เพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ครับ นี่คือสูตรที่ 3 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ ให้นำหลักหน่วยล่างครับ บวกหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 ครับ หลักหน่วยล่างคือ 3 ครับ บวกหลักร้อย 3 ตัวล่าง หลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 คือ 2 ครับ บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 ออก 8 3 8 หลักหน่วยคือ 8 ครับ เท่ากับ 3 บวก 2 บวก 8 ครับ ในสูตรที่ 4 ครับ หน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่ 1 บวกหน่วยครั้งที่ 2 เท่ากับ 3 บวก 2 บวก 8 3 บวก 2 เท่ากับ 5 5 บวก 8 เท่ากับ 13 ครับ เอา 3 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ นับลด 1 แต้มคือ 2 ครับ บวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรที่ 4 ครับ ต่อไปสูตรที่ 5 ครับ ให้นำหลักร้อยบนบวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 4 ครับ หลักร้อยบนคือ 5 ครับ บวกหลัก 10 3 ตัวล่างครั้งที่ 4 หลัก 10 3 ล่างครั้งที่ 4 คือ 0 ครับ เท่ากับ 5 บวก 0 นะครับ ในสูตรครับร้อยบนบวก 10 ครั้งที่ 4 เท่ากับ 5 บวก 0 5 บวก 0 เท่ากับ 5 ครับ ได้ 5 ก็นับลด 1 แต้มคือ 4 ครับ บวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับ นี่คือสูตรที่ 5 ครับ ต่อไปสูตรที่ 6 นะครับ สูตรที่ 6 ให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยบนครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 ครับ หลักแสนคือ 8 ครับ บวกหลักร้อยบนคือ 5 ครับ เท่ากับ 8 บวก 5 นะครับ เท่ากับ 8 บวก 5 ครับ ในสูตรที่ 6 ครับ แสนบวกร้อยบนเท่ากับ 8 บวก 5 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ครับ ได้ 13 โอ 3 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้ 3 ก็นับลดลงมา 1 แต้มคือ 2 ครับ บวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรที่ 6 ครับ ต่อไปสูตรที่ 7 ครับ สูตรที่ 7 ให้นำหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 บวกเลขคงที่คือ 3 ครับ หลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 นะครับ คือ 2 ครับ บวกหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ก็คือ 0 ครับและบวกเลขคงที่คือ 3 นะครับเท่ากับ2บวก0บวก3ครับในสูตรที่ 7 ครับร้อยครั้งที่ 1บวกร้อยครั้งที่ 3 บวกเลขคงที่คือ 3 เท่ากับ2บวก0บวก3 2บวก0เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5ครับได้เลข 5 เลขทำสูตรครับ นับลดลงมา 1 แต้มคือ 4 ครับบวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปหาได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับนี่คือสูตรที่ 7 ครับต่อไปสูตรที่ 8 ครับสูตรที่ 8 ให้นำหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนคือ 8 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 8 ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ 3 ครับเท่ากับ8บวก8บวก3ครับในสูตรที่ 8 ครับหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างเท่ากับ8บวก8บวก3 8บวก8เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ 19 ครับได้ 19 9ตัวเลขทำสูตรครับได้ 9 นับลดลงมา 1 แต้มคือ 8 ครับบวกจากเลข 8 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับนี่คือในสูตรที่ 8 ครับต่อไปสูตรที่ 9 สูตรสุดท้ายครับในสูตรที่ 9 ครับให้นำหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่ 1 ครับหลักหน่วยบนคือ 8 ครับบวกหลัก 10 ล่างคือ 7 ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ 3 ครับบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ออก 2 9 0 หลักร้อยคือ 2 ครับเท่ากับ8 8นะครับในหน่วยบนครับบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างครับบวกร้อยครั้งที่ 1 ครับเท่ากับ8บวก7บวก3บวก2ครับในสูตรที่ 9 สูตรสุดท้ายครับหน่วยบนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่ 1 เท่ากับ8บวก7บวก3บวก2ครับ8บวก7เท่ากับ15ครับ15บวก3เท่ากับ18 18บวก2เท่ากับ20ครับเอา0ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้0ก็นับลดลงมา1แต้มคือ9ครับบวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่ 9 สูตรสุดท้ายครับเมื่อได้เลขทั้ง 9 สูตรครับก็จะนับเล่มแต้มชนกันนะครับในเลข 9 สูตรนี้เลข 10 ตัวนะครับตั้งแต่เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เลขตัวไหนที่ชนทั้ง 9 สูตรก็จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับมานับแต้มในเลข 1 กันเลยครับ เลข 1 จะชนกี่สูตรนะครับดูเลข 1 ครับ เลข 1 สูตรที่ 1 เลข 1 ไม่มีครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 ไม่มีเลข 1 ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข 2 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับเลข 2 เป็นตัวที่ 1 ครับชน 9 สูตรครับเลข 2 ครับ 9 สูตรครับ ต่อไปเลข 3 ครับ นับแต้มเลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร สูตรที่ 5 เลข 3 ไม่มีครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ไม่มีเลข 3 ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 4 ครับ เลข 4 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 4 ไม่มีนะครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ไม่มีเลข 4 ครับ ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับ เลข 5 ชน 9 สูตรเลยครับ เลข 5 เป็นตัวที่ 2 ครับ ชน 9 สูตรครับ ต่อไปเลข 6 นะครับ เลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับ เลข 6 ชน 9 สูตรครับ เป็นตัวที่ 3 ครับ ชน 9 สูตรเลข 6 ครับ ต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร สูตรที่ 8 ไม่มีเลข 7 ครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มีเลข 7 ครับ ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 8 ครับ เลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 8 ไม่มีนะครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มีเลข 8 ครับ ต่อไปเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับ เลข 9 ชน 9 สูตรครับ เลข 9 ครับ ชน 9 สูตรครับ ต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 9 สูตรครับ เลข 0 ชน 9 สูตรนะครับ 9 สูตรเลข 0 ครับ สรุปตัวเลขนะครับ เลขปักหลักหน่วยบนครับ ทั้งหมด7ในทั้งหมด 9 สูตรครับ ใน 9 สูตรนั้นนับแต้มชนทั้ง 9 สูตรก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่ 5 ตัวครับ เลขชน 9 สูตรมี 5 ตัว มีเลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 9 เลข 0 ครับ 2 5 6 9 0 ใน 5 ตัวนี้ตัวไหนจะเด่นที่สุดครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับในเลขเด่นนะครับ ผมก็จะนำไปเทียบชนกับอีกสูตรนะครับ อีกสูตรเพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ ในเลขตำแหน่งปักหลักหน่วยบนครับ นี่คือข้อมูลแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบน จากสรุปทั้ง 9 สูตรชนกันครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 5 ตัวครับ มีเลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 9 เลข 0 5 ตัวนี้ตัวไหนจะเด่นที่สุดก็มาเราลุ้นกันครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ถ้าสูตรการคำนวณไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็จะเดินตามสูตรนี้ครับ ตัวเลขใน 5 ตัวนี้ครับก็จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขปักหลักหน่วยบนลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับ ขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 เฮงๆ รวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ